หายไปนาน ลูกตาล อาริษา วิลล์ ล่าสุดไปทำอะไรมาจำหน้าแทบไม่ได้ ห่างหายจากวงการไปนานหลายปี สำหรับ ลูกตาล อาริษา วิลล์ ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ออกมาเปิดใจว่า เชิญสุมชีวิตเพราะมีคนไม่ประสงค์ดีปล่อยภาพหลุดสุดสยิวออกมา กระทั่งเธอนั้นตั้งสติได้ และขอเดินหน้าสู้กับสังคมที่โหดร้ายแบบนี้ โดยหลังจากที่มีภาพหลุดนั้นเธอได้ย้ายไปอยู่ที่ต่างประเทศหลายปี สำหรับคนที่ปล่อยภาพหลุดของเธอนั้นได้รับกรรมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และวันนี้ทีมงานที่นี่ ดอทคอม จะพาไปเปิดภาพปัจจุบันของสาวลูกตาล ซึ่งต้องบอกว่าเธอนั้น สวย และแซ่บไม่เปลี่ยนเลยล่ะค่ะ